มันต้องอยู่ที่คนเชื่อเราถึงจะเล่าให้ฟังได้
เชื่อไงเชื่อก็ได้อะ
ผมอยู่ในจังหวะที่มีคนเล่นของใส่โดยที่ไม่รู้สาเหตุ คนที่อยู่ใกล้ตัวผมมองว่าผมไม่ใช่เข้ม คนที่เคยรู้จัก
แล้วตัวเรารู้สึกไหม
ไม่รู้สึกปกติคนที่ใกล้ตัวจริงๆก็จะเป็นพี่สาวที่เห็นว่าเนี่ยไม่ใช่น้องเวลาเมาแล้วเหมือนแบบพูดไปอีกคนนึงสายตาแววตาอะไรเงี้ย
เขาเล่นของเนี่ยเล่นเหมือนแบบให้เราชอบเขาหรืออะไรอย่างนี้เหรอหรือว่าเล่นไปในทางไหน
เอา ผมไม่รู้เจตนาลมเขา
แล้วรู้เปล่าว่าใครเล่น
รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว
คือไปถามเขาเหรอหรือว่า
เป็นอะไรไม่บอกรูปพรรณสันฐานแต่ ช่วงที่จะออกนี่โคตรมันเลยผมนอนอยู่ที่บ้านแล้วก็เดินลงมาวันนั้นช่างแอร์มาทำแอร์ที่บ้านแล้วอยู่ๆฝนก็ตกแบบเนี้ย
อืม
อึมครึมแบบเนี้ยแล้วสักพักหนึ่งพี่สาวผมมากรีด
อืม
ผมนึกว่าผีที่มันออกจากผมอะไปเข้าพี่สาวแต่ไม่ใช่ไปเข้าช่างแอร์
อืม
แขนหัก
ฮะ
ผิดรูปปะคางเปิดอะเลือดนี่เต็มเลยถ่ายรูปไม่ติดกล้องวงจรปิดถ่ายไม่เห็น
แล้วทำไมผีถึงออกวันนั้นน่ะเพราะว่าอะไร
ตาผมมาสูดถอนให้มันเป็นพิธีกรรมที่เขาทำเกี่ยวกับวัดกับวาที่เขารู้วิธีการ
อืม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 เหมือนหมอทำมา feel นั้นตอนออกอ่ะเรารู้สึกตัวไหมเออว่าเรารู้สึกว่าโอเคตาทำ
ใช่ ผมรู้สึกว่าผมมาเป็นห่วงพี่สาวเพราะพี่สาวว่ากรี๊ดเสียงดังมากเพราะว่าถ้าเกิดกับผมผมโอเคแต่ถ้าเกิดกับคนรอบตัวไม่โอเค
อืม อืม อืม
แต่พอทุกอย่างออกไปผมก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าเสียเวลาที่เขาไม่ได้ไปทำงาน
อืม
ทุกอย่างจ่ายให้เขา support ให้เขา
ที่ช่างแอร์เขาบาดเจ็บไป